สวัสดีครับผม มากินข้าวนำกัน โอ้ทอดปลา ปิ้งหรือทอด
ทอดมันน้ำมันเก่า
คือทอดงามแท้แห้งดีแท้
น้ำมันอันนี้
แล้วก็นี่ แหนม อ่อมเนื้อ น้องพิมพ์แซ่บบ่อ่อมเนื้อ บ่เก็บผักกระถินมากินน้ำเนาะอีหล่าเนาะแก้วก็บ่เฮ็ด
แม่น
เฮ็ดหน้าคือบ่แซ่บแท้มันเป็นจั่งใด บ่แซ่บบ่ หรือแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บปะ น้องพิมพ์แซ่บปะลูก
เฮ็ดหน้าคือบ่แซ่บเว้ย เดี๋ยวยายหน่อยไปเก็บผักก่อน
เขาจะเฮ็ดอีหยังเนาะถึงเวลากิน
อ่ะ
โอ้ยแม่ลูก
เดี๋ยววันนี้ยำวุ้นเส้นกิน
ที่ได้เข้าหรอปะ
ใครวะ ตักเอา
มันว่าไหนก็กินได้
ใส่อันนั่นเลยเด้ใส่น้ำปลาแล้ว
บ่กินข้าวสิกินหยัง กินข้าวดีกว่า แล้วมันอิ่มท้องอิ่มใส่ บ่ต้องล้างครับผมปลอดสาร
เนี่ย
ผัก
ผักริมรั้ว
บ่มีแก้วบ่
เขาอยากกินซุปปลาแกอีกแล้วเขาเป็นยอดกระถินให้ละ
ตาลายมาแล้ว
ปาด
โอ้สดแห้งเอาเขาเอาถึงว่าเขา
อยู่มือมัน
ฮะเอาเขาวะ
อยู่มือ
โอ้สวนไปเสียหมด
เอาไหนตัว
ยิ้มถึงเขาวะ
มันอยู่มือมัน ปั้นมัน
ปลากันนั่นละ
แซ่บมั้ง
จับไปส่งเยอะหลาย ไปแล้วมั้ง
แซ่บครับ
นี่แล้วเล่าสิพา
หน้ามันพ่นนะ
ไปหาหมอ
ทำมาแล้วเหรอลูก
โต
มาแล้วเมื่อเลยเศร้า
เราไปชาโต
พี่ใหญ่กับพ่อเรา
โอ้ไม่แล้วเด้อหัวปีแล้วมันนั่น
แต่ต้มหวานเดียวมัน
เดี๋ยว นี่หล่ะเลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแต่ต้นที่ได้เป็นเจ้าเป็นไม้เราก็ได้แล้วอยู่
แม่มันบอก แม่มันบอกเลย นกมีแจ็คตูนับไปแม่นถ้านับได้สามตัวมันเลยบอกเขียนลงบอกว่ามันบ่แม่นจังซี่ หมู่พิมพ์นับ ได้หาตัว
มันเสียงไหมจะบอกนก
แม่มันนับได้สามตัวกูเลยว่ามึงนับผ้ามันนับดีๆอันนี้พี่มันเลย1 2 3 4 5มันแม่นบ่นี่อีบีมันแม่นอยู่นี่หาตัวมึงบอกกูสามตัว กูสิไปร้องน้ำหมู่ไหม
จะไปลอกเด้อไปเอา
มันหาตัวมันเป็น
ลอกกันบ้าน
มึงกินเหรอมึงเหรอ
สามตัว
ฮะ
ลูกขึ้นนี่ดีลูกลูกขึ้นนี่ดี
เอา
ขึ้นนี่ดี
เอา งานเข่าแล้ว
ตักเอา
เอา คือเดี๋ยวบอ อารมณ์ไหนมา
คือจังบอกมันเด้ กระลอกซั่น กระลอกไม่จักตัวซั่น นับไปนับมาเอ้ามันบ่แม่นมันบ่แม่นกระลอกนั่นน่ะ
อารมณ์ไหนมา
นกแต่มันไปแอบ
เจอเขาให้สังเกต
เขาให้สังเกตมึง มันก็สังเกตแม่นบ่ล่ะเด็กหน่อยอีเฒ่าๆมันบ่ อีเฒ่าๆมันทำได้สามตัว มันก็ว่าบ่แม่นล่ะเนาะ มันบ่แม่นอีบีมันบ่แม่นมันว่า
เอาเนี่ยปะ
เสียงคนไปเรียนจังไดเนาะพิมพ์
เนี่ยปะ เนี่ยปะ
บ่แม่นจังได๋ซั่นแม่เพิ่น
เป็นหยัง
มันยำยาก
บ่ยำดอกเตะเขาโครถ
เออก็เอาแต่อันยำยากๆให้มัน
มันว่ามันยำยาก
เอ็นนั่นน่ะ
เขายำยากเนาะอันนี้
นี่จำนะ
เบี้ยนสิจำน้ำมันเกี่ยวมันบ่มี
เอาผักปะ
อะไรเยอะ
ผักเอาปะ เอาแม่เดี๋ยว ต้องต้มไปเปีย เนื้อเศษนะ
มันได้แตกจริงนะ
เนี่ย
เนาะเปิดไปล้างขวดนมนั่นเลยเปิดสะอ่อนนั่งสะอ่อนแต่ว่าอีเดือด
แตก
ปลาเมียงเนาะ
อ้อมใส่บักหอย
แม่
โอ้
โอ้ย
เอากินเขาปลาทู
ที่หลาเอาไข่บ่
ใครปะ เอาใครปะ ฮะ
ยำได้อยี่บ่ละไหม เนี่ยไหม ไม่ต้องกินลูกมันเนี่ยมันเหนียวมันย่อยยาก
กินไข่
กินไข่เลย
เอาไข่ก็ เอาปะ
บ้า
มากินแต่หนังปลา
เป็นได้ปะ
ว่าอย่างนั้น
นั่งนี่ดีเป็นหยัง ยกขึ้น
ว่าเอากุญแจยันไปเลยทีนี้น่ะ
ก็หรอ
อีแม่
ได้ไปไหน
ไม่ใช่
แม่เขาไม่ได้ ไม่ได้เกิดเองเลย
เป็นแค่ยังแค่เขาบ่มีเลยเหร
อยากไปฉี่
ไปเสียหมู
ล่าพี่ยานอ่ะ กดยานเอาบะนุ่มตุ่มเลย
เนี่ย
ย่านหยัง
อันทางอันนี้
อย่างหยังอยู่ในเฮียนเจ้าของ
เพิ่นรู้จักมันเด้อ
บ่
เพิ่นมาเพิ่นนี่
เปิด
ตาเออ
พิมพ์น้อยเอ้ย มาเอาบักม่วงน้ำตา
เพิ่นมาถึงนั้นว่าเพิ่นก็ฮู้จักมันเนาะ ไปหักมันเด้อ แล้วไปนี่มันก็เอิ้นเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เป็นหน้า มันบ่ มันก็ย้านน่ะตัว
ขนาดมื้อคืนมันอันมันออกมาเอื้อนอัน วันวันมันยังว่าบ่อายบ่ไปแล้วคนเดียว
บ่ไปแล้วย่าน
ย่าน
ลบเข้าไปเลย
ว่าแต่น้องแอมันนี่ จ้องถามว่าเอิ้นรถเด้
ติงเที่ยงเลย มันจะติงเที่ยงแล่นเลย
ไม่งั้นจ๋าวิ่งวิ่งอะไรแบบลบบันได
เจ้า
มันคือ
ผู้ใดจานมึง
แม่มาเลย
เตี้ย มาเด้อเตี้ย
กูบอกว่ามาเด้อ นี่แม่บี
มึงจ้อง
แม่นั่นแหละ
เอาใครบ้าง
มาเด้อเดี๋ยว
ไม่หยิบเลย มึงบ่กินหมูนี่บ่เข้ม หมูหยัง แหนม
หมู
แหนม
กระเทียมเข้ามากระเทียม
จ้ำ
มาเด้อสิ เราจะล้านบาทแล่นบาท
มาพี่มาพอเดียวมันปิดไฟไปแล้ว อาม่าบอกอาม่าเลยว่าเดี๋ยวเขาไปนั่ง เลยมา
เอ็งงานมาส่งบ่แม่นบ่
มากับมาประสานเสียงกันบัด พร้อมกัน
ย่านน้อง
โอ้โหมันไม่ล้างขี้กระเงีย ขี้ระเงียเต็มเลย ขี้ระเงียอยู่ในน้ำแข็งหรืออยู่ไหนเนี่ย
แข็ง
แข็ง
แต่ต้องสายน้ำแล้วต้องสายยังไงน้ำบ่มีกินหรอกมึงเนี่ย
เออกูซื้อให้ดอก
ไหนบ่มีเลย
ยอดลูกสาวนั่นล่ะ
จะปากเป็นหลายลูก เอาพ้องไปหรอปะ
ไปลอง
ไปว่ารถ
ไปลอง
มันมีไปจ่ายค่างวดรถจิพี่
ใจแม่ว่ามันเหมือนนั่นบ่มันมีเงินบ่ เงินก็หาบ่ได้
จ่ายยายแพ่ว่ามันมีเงินบ่
เงินก็หาบ่ได้
เงินมันก็หาบ่ได้
อ้าวพองเมืองคลิปอยู่เด้อพิมถ่ายอยู่เด้อเนี่ย ฮ่า ฮ่า ต่อมึงคลิปอยู่เด้อเนี่ย เอา
ยายแพ่จ่ายมันก็ บ่มีเงินดอก
บอกแล้วเด้อบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่เด้อเนี่ย อีหลีเด้อเนี่ย
มันว่าพอมัน
หาเงินได้ดิ
ถ้าพี่น้องทั้งพอมึงเมืองจะไม่เข้าที่หัวกู
ว่าแล้ว
ถ้าพี่น้องทั้งพอมึงเมืองเข้าหัวขวนแต่ท่อละ เขาจะปากเป็นค่ะ มันมา ไอ้หนามึง ปากไง
ไปก่อนพี่น้อง
พ่อ